พอได้ก่อยเนาะไห้เนาะ โอ้ท่ออันใครผมนี่นี่ เห็นบ่นั่น
สับ
ไปไปเอาไป
มานี่มานี่มานี่มึงกูบ่ยอม
เรียบร้อย
ตบกุกกูคือบ้านบ่ มึงมึงเฮ็ดหยังกู
ไปข้างล่างเหมือนเขา
มาผมสวัสดีครับ สวัสดีช่องมัดกา channel ครับวันนี้มากับสามทหารเสือครับวันนี้ ครับจาดวัดครับผม ยังไงเห็นตะกืออยู่วันนี้
สวัสดีครับ
พาดวัดครับวันนี้พาดวัดก็พาดตัว มึงทางลงหนองหลดว่ามันคนสีลายครับวันนี้ป่าใหญ่อยู่ท่านว่า ป่าขึ้นหลายเติบบ่ท่าน
แม่นบ่แม่น
<laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมเตรียม แยงเตรียมอิหยังมาเรียบร้อยครับผม วานแหครับมื้อนี้ มึง มึงทางลง มึงในวัดทางลงเขา
โอ้ลันทด
ลั่นทดมากครับ
โอ้ใส่ก็จะเปลี่ยนรุ่นอยู่เลย
โอ้ใส่แล้วก็เตียนแบบสุดยอดมากเลยครับผม เยอะ อัศจรรย์ทางลง ไปครับ ลงห้วยประมาณนี้
มันจะมีหรือ
แต่ว่าคนบ่หลายปานใดคนบ่มีเลยล่ะสองคน ลองเบิ่งครับ
มีคนหลายกว่าเอาบุญ
เออคนบ่หลายปานใดครับมื้อนี้ แต่ก็มาตึกแหกันลองเบิ่งเนาะว่าเนาะ
แม่นลองเบิ่งว่าสิเป็นจังได
เอ้าเออโอ้ว่าไง
เอ้ยสุด
บอกเลยครับ <laughs> โคตรสุดละทางมา เอาเพิ่นนั่งผิงไฟพร้อมแล้วครับบ่ต้องจุดแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> เอาลองเบิ่งกันนะ เพิ่นได้ปลาพร้อมวะ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งปลาเพิ่นกันนะเป็นจังได
โคตรจะขึ้นอยู่ว่าออด ขึ้นร่างฝนตก
บ่ฝนตกนี้
ฝนตกกัน
อีกแล้ววะ <laughs> อีกแล้ววะ
บ่ได้ก็ได้
ว่ากันอีกแล้วครับมื้อนี้ บ่ได้บ่งวดนี้
มันบ่ขึ้นนี่แล้วได้แต่มันละ
นี่ดิ
บ่ได้คือหมู่ได้
ได้อยู่นี่ ได้จริง
มันผสมว่ามันเกือบเที่ยงได้มาแต่เช้านี่
บ่ครับมาแต่เช้าเลยบ่
มาแต่หกโมงหาเจ็ดโมงแล้ว
หนังไฟ เป็นควรดีแล้วนี่เนาะถึกน้ำนิดจักหน่อย ใส่เสื้อชูชีพพร้อมนี่แหละจังบ่อันตราย
มันทางนั้นมันได้ลอยน้ำอยู่แกงหมองมันเลิกอยู่
ป้องกัน
เจ้าขึ้นมาคือขาวอยู่บ่ หมองไม่ล่มมันเป็นเลิก
นั่นบ่ครับ อืม
น้ำบ่ไหลก็ได้ซอยมันจังบ่ได้มันทั้งดึงแหทั้งลอยมันเมื่อย
ครับ
น้ำน้ำถือว่ามันบ่อยากไหลแห้งเนี่ยมันมันถึงแหบ่ไป
กูได้เอามานี่
นี่ดิไฟดังเลยดิ
<laughs>
ไฟก็ดีเด้ดังอยู่ดีเด้
ไฟอยู่ของมันนี่เด้ครับ คนบ่มีไฟเลย
เอาเดี๋ยวเบิ่งกันเดี๋ยวเตรียมแหกันเนาะ
แม่น
มาเข้าไป
เอาคนสิ
บ่ไปบ่ไปไปไทยมากูโยงหมู่บ้านนี่ท่านอาจารย์เขาเจ้า
บ่ครับ หลายวะ
ไล่เลยว่าขึ้นล่ามขึ้นมาพี่
อีข้านแห้งบ่ได้เด้
<laughs>
ท่านอาจารย์เนี่ยโอ้พี่ลึกเลยว่านนี่
ลากเอาเล่นบ่ครับนี่
ลากมาแล้ว
เอา
ถือคัด
ลากเอาเลย
มือนี้จังไหนแล้วมือนี้ก็ได้เขาเจ้าคนเป็นลังเป็นหลายอยู่ด้วย
มันโคกโยติครับ
เอาโยนท้าประปา
อืม เอาเพิ่นสิลากครับเบิ่ง จังได
เป็นได้ยามอยู่บ่แล้ว
<laughs>
โมลากขึ้นมาเป็นได้ยามอยู่บ่ โอ้ได้ปลาหนังเลย
โอ้ปรากฏคือกันตัวนี้
โอ้ ได้กันตัวนี่ของเพิ่นลากเห็นไหม นี่ ปลาไข่ด้วยบ่ครับเนี่ย
ครับไข่อยู่ดิ ไข่มัน
โอ้เตรียมท้องกล่องแล้วเนาะ มาแต่เช้าพุ่นบ่ครับนี่
กูอยากเล่นน้ำน้ำ
มองมาแต่มาเขาตลาด
บ่
แล้วกูย่านมันน้ำมันท่วมย่านไปเสียเที่ยวไหม
บาทเดียว
ว่าสิบ่ได้ลากเอาคือเพิ่นทั่วเพื่อน จังได๋ทางนี้
ลองเบิ่งจักบาทสองบาท
สองทหารเสือเฮานี่ <laughs> ต้องรอเบิ่งกันว่าตัวอันนี้คือเสียกหยังนี่
หาเบิ่ง เสียกตามควาย
บ่
เอามาผูกแห
บ่ มันจังได้ดึงวะ
มันจังได้ดึงน้ำไหล
อืมมันสั่นตัวนี้เนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งกันครับ น้ำก็ไหลดอกฟังเพิ่งก็ได้
ได้แล้วป่าแหห้างป่านนี้
แม่นบ่
แหสี่เส้นผุด
บ่
คัดป่าย่างเดียวเขาจะป่าใครยังรู้ว่า
แม่นบ่ โอ้นี่เหียเฮาครับผม
แหห้างเลยนี่
นี่บ่เหีย
แหโขดทางเลย แหสี่เส้น
เดี๋ยวรอเบิ่งรอเบิ่งให้เพื่อนผมเตรียม อาวุธก่อน โอ้เสียกเขาคือกระดอกกระเดียแท้เพื่อน
เตรียมอาวุธครับเตรียมอาวุธ
<laughs> เตรียม
ขาดใจ
เตรียมอาวุธก่อนเนาะช่วงนี้
แหโคตรโคตรทางบอกเลย
<laughs> ห่างมากเล่นวะ ผมมากแล้วเอาลองกันครับว่าสิได้หรือบ่ได้อันนี้มันเป็นอิหยังนี่เฮียหยังนี่
เห็น
ไม่เห็น
เฮียเอ็นจริงสิ
แม่น
ได้ก็สิได้เฮียกอดนี่แหละคิดว่า <laughs> ปลาหน่อยก็ได้
กินเต็มเลยมา
<laughs> กินเต็มเฮียเลยเนาะเพื่อนดูว่านี่แหละมาขาด เอาคนก็ลิ้นลิ้นไปปล่อยมาแล้ววันนี้เอา
โอ้ยทามัน
ตัวเอากอดให้กัน
ห่วยอยู่บ้านจิ
อืมกอดอัน
ฝนบ่เต็มเต็มสองฟังบอกเลย
แม่นบ่
ฝนแห้งครับ
สุดยอด
น้ำดีได้ทางมัน
บ่ น้ำดีนวะ
<laughs> น้ำดี
เอากวาดไปปล่อยครับเนี่ยสัน บ่ไปปล่อยหาปลาไปปล่อยหาปลา
เลยพาออดไป พาออดไป ไปหาป่าทาง
เออ ปล่อยน้ำโอ้บ่บ่แม่น เออปล่อยไว้น้องป่าไหมตัว
ไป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 น้องป่า
เออ เอารอเบิ่งกันซะ เมื่อวานกันครับบัดนี้ยังไงเฮียห่างคนดูเพื่อน
นี่ฮะ
เอาเอาจักบาทกันนะ มีกล่องเสียผมเย็น เอา <laughs> คือว่าเนาะหม่ำ
เขาเรียนหน้าไว้มาจาก
ยังไงแต่คืออยู่
คือเหรอ
<laughs>
พูดไปบ้าง
เอาเหมือนกันนะเพื่อนแต่คืออยู่ <laughs> ว้า คือเกี่ยวเหรอวะ
ติดตามอยู่ดิ
<laughs> คือเซียนเหรอวะ เอาหลักมาหลักมา
ใส่เบิ้งน้ำเด้
<laughs> พวกนั้นรู้ได้ยังเลยวะ
แก้วเขาอัดปะ
เดี๋ยวให้ลองมึงก่อน
เอาลองมึงบาทนี่ก็ผมเป็นยังไงแต่คือบ่นะ แต่ว่าเฮียเพื่อนนั่นแบบขันได้ก็ได้ตัวใหญ่ครับกันนะ <laughs> ขันบ่ได้ก็บ่ได้นะ
เราได้หอดป่าสวายหน่อย
แน่นอน มึงยานบ่
บัว
อยู่ไส
เอาหลากมาเบิ่งกันนะเพื่อน จังได ขอจัก ให้เบิ่งตัวซื้อเก่าหรอกนะ
เห็นโตปลาซื้อเอามัน
เออ พอได้แหะหมานในจักหน่อยนะ ตอดมือไปเพื่อน <laughs> คือว่าสิได้ลากเอาคือเย้านี่ว่า
เอ้ยแก้ว
ไปไปไปแก้วเบิ่งกันนะบ่คือแล้วจังว่านี่
โตปลา
ได้อยู่ครับปลาเล็กปลาหน่อยเฮาเอาเพิ่นจังหวะนี้ <laughs> พอได้ก้อยนะเพื่อน เดี๋ยวพอได้ก้อยเอาแล้วครับมื้อนี้ ลงทุนอันซื้ออันเอียงก็
เสือก
ซื้อเสือกไปจักบาทก็นี่ครับ
หาซีปุ่นเด้อ
ลงทุนซื้อเสือกไปห้าสิบบาทครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่ก่อน
เอาเอา มึงกันนะจังได
เด้
ใส่แนวใส่เฮาแม่นจังได
เด้
เอาไหม
เด้ ใส่หลุดแล้ว
เอา เอา
นี่
เอาใส่น้ำไปนะนี่ตัวมัน โอ้ผมก็จะเบียกป่ามาแล้วคุณนะเห็นบ่
แบกฟ้าแบกแห
<laughs> แบกป่าหรือแบกแหเอาดีๆ
ว่าทางผลจากนั้นเราจะ
กูว่าบางนี้มันบ่ค่อยได้แล้ววะ กูว่าเอาไปใต้สะพานก็ได้จริงเลย
อย่าง
บ่
วันเบิ่งทาง
เอาลองมึงหัน
เอาซ้ำนี่แล้วเนาะจะซ้ำไหน
โอ้มันหลากมากของยานี่ คักคัก
เขาโยไปว่ามันบ่นั่นน้ำบ่ไหลแต่มีไหลอยู่ดอกน้ำแห้งอยู่
ยอดแล้วครับนี่
น้ำหลายคัก
โอ้
ไหลมือนี่ไหลอยู่แล้วบ่ว่าบ่ไหลได้อว่านนี่
แหแดงตัวมันเลยนี่
ไหลยังเหดึงเหก็พอมันสักต้นเป็นอื่น ไอ้ว่านนี่ยังแรง แต่ว่ามือนี้น้ำแห้งมือนี้ แต่ว่ามือนี้แห้งอยู่ดอกน้ำหัวใหญ่มันมา ว่าเขามาแต่พุ่นเหมือนผู้นึงว่าบ่ได้
วัดคือว่าหลักก็วัดเมือง
จังว่ามัน
ฮะ พี่โจกูพากันหลัก ลองมึงดูล่ะ จังได มาให้กำลังใจหมู่ครับมื้อนี้ <laughs> ก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งกันว่าสิได้พ้อก้อยบ่นะมื้อนี้ คิดว่าสิได้พ้อก้อยบ่อยู่มื้อนี้
จังปะ
เอา
เดี๋ยวหาวานเด่นเลาะข้างฟังจักบาทก่อน
บ่เทือนอยู่บ่
แม่น
เอาลองเบิ่งครับจังจังลากเนาะ
เดี๋ยวตด วานเลาะข้างฟังจักบาทก่อน โอ้ยตัดออกซะก่อนเบ็ดนั่น ตัดเบ็ดออกซะก่อน
<laughs>
น่าไปไกลได้ซ้ำนี่เนาะ
ได้อีกตัวครับ ได้สี่ตัว
สองโต
ในการที่เราน่ะ <laughs>
ปลาบ่ขึ้นคือมัน
แม่แม่นบ่ครับ
บ่สัวลงน้ำดอกแหน่
<laughs>
บอกยังไงก็บอกอยู่โลดเนาะ
อันตาก็ยังเฮียนยังบ่ได้หยังเลยบ่
เอามาคำอาเด็กว่าได้ปลาใหญ่อยู่ว่านนี่
ถึงแต่อาการนะครับ
คำอาว่าก็ได้ปลาใหญ่อยู่
<laughs>
แต่ว่าแหมัน
เอาคัดใส่อย่างเดียวแล้วเฮียว
ปลาเขาไปพุ่นนะ
ยังไง
เบิ่งกันพี่
เว้ยดินเน่าๆแล้วครับ
มันได้
อ๋อพอได้ก้อยจานโต๊ดเลย
ตามไปอยู่บ่ทด
ไปอยู่
ยูทูบเบอร์เขากำลังตามมาครับผม ไอ้แม่งครับผม <laughs> ก็ไอ้นกเกลือใช่ละ หาทางลงมาฝ่าวะดีกว่า เด้
เอาเอา
ไอ้แม่งกับผมมาแล้ววันนี้ <laughs> ก็ไอ้นกเกลือ
เอาเสื้อสร้างของมันหนึ่ง
ใช่เลย ปลาใหญ่เฮายังไง ตบมือเนี่ยสองตัว
อืม
โอ้ปลาไข่เด้อเพื่อน
ไข่
เนาะ
ไข่ไข่ เด้
โอ้สุดยอด
ไงปะ
ว่าได้ก้อยก็เอาแล้วครับก้อยเที่ยงเฮามื้อนี้ ไปทำเมนูกันอยู่บ้านผมแล้วครับมื้อนี้คิดว่า
คุณย่ากับคุณบ่
ฮะ ข้ามฟังบ่
เอาฟังสัก ย่างไปฟังข้างฟังเลยจ้ะ
ข้ามฟังผมวะ
ทางฟังคุณแหละ
โอ้ยอยู่ฟังนี่ละ
ไป จึงย่างมาพี่บ่
เออ
เออเฟสอะ
เอา
ไปไหมวะ
พอได้ก้อยครับมื้อนี้ เอาใช่ไหมครับผมก็ไปนกเกลือกับมาแล้วประเทศนี้จังไหน
ฮะ
ใส่แหเฮาไหม
แหอยู่ไสบ่มีแหเด้
โอ้จิบกาแฟเบาๆบ่มว่ะ
จิบกาแฟเบา
คักเถอะวะ ฮะ
ๆนะช่วงเช้าช่วงเช้า
ส่งเช้า อันมานี่มาหาป่าขึ้นมาซื้อป่าก่อน
ซื้อเอา
<laughs> มาซื้อป่าวะ
หาเลยว่าได้กินแต่มึงเขาดูเขาได้อยู่ป่ะ
โอ้ย กับพ่อได้ก้อยนี่ละอืม จังได
คนบ่หมานมาหาปลามันก็บ่ได้กินน้ำเขาเลยเนาะ
<laughs> ไอ้นกมาใส่นี่มาแต่น้ำใหม่ๆวะ
แม่นว่า
ไอ้ไม่ไปครับเอาบ่หึ่งนี่
ไปฮับเอา
บ่
ครับ
โทรไปหา
หมดนี่ยังกัด
เขาหาปลาปะ
หา
บ่
หาซื้อปลา
<laughs> หาปลาคือแบบบ่ได้มา
เมียกิน
บ่ได้มาตึกเหียนบ่มาซื้อเอาเถอะ
ซื้อบ่เป็น
บ่ได้กินแค่ในหานะ
เบิ่งกล่องเชียร์เฮาเลยพุ่นบ่ธรรมดาเด้ เบิ่งอ้ายเพิ่นลากเอาพุ่นไปฮอดพุ่น
เจ้าท่านละลง
ลงอะดิ
เทิงๆ
โอ้บ่ท่านนี่ลง
เจ้าเบิ่งสถานการณ์ว่า
เขาเจ้ามาเชียร์เฮาซื้อ
เขาเจ้าเขาเจ้าก็แนมมึงว่าเออได้หลายบ่
อืม
ได้หลายเขาก็ลงมาบ่ได้เขาก็บ่ได้ลง
<laughs> พอได้ก้อยอยู่ดอกซ้ำสิก้อย เนาะ
เห็นบ่เอาพอได้ก่อยมาครับ
จิ๊บ โอ้ยจิ๊บกับเฟียเบาๆมาพร้อมไหม
แก บ่เป็นกาแฟยี่ห้อนี้เด้
บ่ส่งเอา
แก้วมันซื่อๆบ่ไปซื้อมาสองบาท
อันนี้ส่งเอาเด้อ บ่
สองบาทอีหลีนี่
อีหลีน่ะ
เออถามนกเกิดมึงแก้วละบาท
อีหลี อีไส
ร้านยายลี่
บ่
อ่ะ
อีหลีเว้ย
อ่ะ
บ่
บ่ตั้งให้เราซื้อ
บ่ปกติก็บ่ได้ให้เลยติ
เอาไปกินฟรี
บ่
เอารถบ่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 มาซื้อในสองบาทว่ะ
บ่อยากเอาเปรียบคน
บ้านบ้านแหเด้อ
หุ่นเหียอยู่หุ่นหุ่นทีมงานเฮาสองคนหุ่น
ไป
นั่นน่ะ
ว่ะ
อันนี้ทีมงานเพิ่นดอกนี่
ได้อยู่บ่
แต่ว่าก็สิเบิ่งบาทเพิ่นว่านก็เอ้า ยังงม <laughs> ยัง พูดเพิ่นลากก็พุ่นพุ่นได้เที่ยละสองคน นี่ดิของเขาเจ้า
ต้องลากเอาเนาะ
อืมต้องลากเอาละย่ำนี่ มาของยานี่ฝนตกบ่นี่ ไอ้ไม่มาก็ฝน <laughs> นี่ฝนดิตก
ตกคือกัน
บ่
บ่บ่ตก
บ่ตกปานใด
มาฮอดนี่จังตก
ยังไงทีมงานเฮาทางกัน
ได้บ่ได้บ่อ้ายมันกำลังใจให้อยู่เด้อ
พอได้ก้อยเนาะให้เนาะ โอ้ท่อหักอัน ใครผมนี่นี่ เห็นบ่
จังหวะมันนี้มันนี้บ่ต้องก้อย ไฟเฮามี
บ้าที่เขาซื้อบึกโดนนึง
อืม
เอาไว้เอาไว้เขาเขาเอาไว้ให้เมียเบิ่งอยู่
ได้การได้การได้การ
สุดยอดอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหักหักเงี้ยงมาหน่อย
แม่มันก็ตบกหูนึง
เดี๋ยวหักเงี้ยงก่อน
เอาลองมือกันนะจังได
เอาแม่ง
ได้หลายกว่านี้
เอาแม่งหักได้
ใหญ่เติบอยู่ได้ไหม
ระวังมันบาดมือเด้อ เอารุ่น
โอ้ย
นั่น
ไปไปเอาไป
เดี๋ยว
มานี่มานี่มานี่มึงกูบ่ยอม
ตบกุกหูคือบ้านบ่
มึงมึงเฮ็ดหยังกู ตัวปูนี่ด้วยกันว่ากันให้คิด เดี๋ยวสบาย
จังไหน
ยันเก็บบ่งเลย
ได้ไม่ฮักฮักอันนั้นมันอยู่ฮักหยังมันบ่
แหขาดซะแล้วว่า
จังไหน
จะมันอะไรที่ตัวไป มันมีสามหม่องเด้ปลาเนี่ยเบิ่นปลาดุก หม่องนี้หม่องที่
เอาได้คูณมาแล้วยาย สุดยอดเล่นวะ
นี่ไง สุดยอด
มันคูมันเฮือน คูมันเหรอเนาะ
กูว่ามันละ
<laughs> ลากเอาแล้วครับช่วงนี้จังที่ได้ กันมันตึกเหี้ยกับ <laughs> คือสิบ่คือดอก
มืดมือก่อนจะ
ต้องลากกันนะครับ
ฮักเงียงมันเนี่ย
ก็เพิ่งมาครับเมื่อกี้นี่ก็นี่ครับครูมัน
เด้ครูเดี๋ยวเด้
ไอ้ไม่ตัวหัก
บ่
นี่ครูมันแหละครับ
ตัวตัวน้อย
ครูมันมาแล้วครับนี่
มันตัวพุ่นบ่
ครูกำลังมาครับได้พอแล้วแรงแล้วเที่ยงกันโอเคครับ จัดเมนูอยู่ เงินเฮาแล้ว
ผัดเมนูต่อ
อืม จัดเมนูตัวเลย ใส่ปด ผมมาให้กำลังใจเพื่อนๆครับผม
ได้
<laughs> โอ้นี่แต่เซียนป่าเลยครับอยู่นี่
นะอด เนี่ยตัว
ซุ้มนี่เฮ็ดหยังกินวะ
เนี่ยตัวนี้เก็บเต็ม
ไม่สัว ซุ้มนี่เฮ็ดหยังกินวะ
ก้อยเฮิรนแล้วทาปลาเออทาปลาสด
ก้อยบ่ ก้อยเห็นบ่
ก้อย
ปรากฏมันถามปรากฏไม่ได้ถามปลา
เด้บ่ปลาทุ่มนี่ไหมนี่บ่
บ่ครับนี่
โอ้ต้มมันแล้ว
ต้มบ่ต้มสมเนาะ
เออเออต้มสม
โอ้ยคักคือกันครับนี่ นี่คือปลาดุกเดี๋ยวนะ
สายพันธุ์เดียวกัน
ดี
จะมีสามเงียงเสือ
โอ้สุดยอด
ไป
ใครยังป้องเหรอครับงานนี่เอา
สองครับ
ไหนเฮ
โอ้ยครูแล้วได้ครูมาแล้วครับผมสุดยอดครับผม
้ยเนี่ย สุดยอดร้านป่าสวายหน่อย
ฟันตอดก็ฟันออดครับมือนี้
ร้านป่าสวายหน่อย
มาสามคนครับแต่ว่า ผมลงมาได้ขาบาดครับ
เอาเนี้ยมาสักเอาเนี้ยตัว เนี้ยมาสักเอา
มามาใหม่สักไหม
บ่
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวหาใหม่มา โอเคครับเดี๋ยวสิ ลากตัวเล่นมาเพื่อน
เออ
เอารอเบิ่งกันครับ เอา เมื่อก่อยตัวครับผมตัวอีพีสองผมละ จานตัวกับจานออดครับมือนี้ ผมก็มีหน้าที่มาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งสิหรอก หนาวเพื่อน
หนาว
หนาวเป็นอยู่อยู่นี่ หนาวก็เป็นวะ โอ้ ครับผม เดินทางกลับบ้านตัวแล้วเขาก็ได้ จังได ทางขึ้นกันลำบากยากเข็นซะเหลือเกิน <laughs> โอ้ยเกือบพูดได้ว่าลงถิ่มไว้นี่เนาะ เอ๊บเอ๊บ ไปครับ ทางมากเลยกระดอกกระเดีย มาลุยป่าลุยคน ทางยากเขียนซะเหลือเกิน กลับบ้านกันครับผมทุกคน ปิดคลิปนะเพื่อน เดี๋ยวตอน อี พี สองครับผมเขาสิไป ทำเมนูกัน ไปครับ เดี๋ยว
โตป่า
มึงป่าเขาหล่นกินนาวๆสดๆเลย อีเขียได้ดิ ก็รถขับขึ้นมาละ
ไป
เขียหน่อยไป เอาไปเลย
เอาใจไหม
โอ้ลืมข้าวตัว ไปเคลียร์กับผมไปติดตามไว้ตอนอีพีสองเนาะ
ต่ออีพีสอง
ไปไปไป
ตั้งใจตั้งใจ
ไปไปเอาวัด
ไปครับบ๊ายบาย
ตอนอีพีสองต่อครับ